สวัสดีครับ วันนี้ผมนายประวิน นางกัญญา ที อี วี สอง เอ็น นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีเติมน้ำกลั่น ในแบตเตอรี่รถยนต์ครับ ทำไม ต้องเติมน้ำกลั่นในแบตเตอรี่ เพราะ น้ำระเหยออกไปนะครับ ระหว่างการชาร์จแบตของแบตเตอรี่จะเกิดปฏิกิริยาไฟฟ้าเคมีที่ทำให้น้ำ แตกตัวเป็นไฮโดรเจนและออกซิเจนนะครับ ซึ่งระเหยออกไปทางช่องระบายแก๊สทำให้ ระบบน้ำในแบตเตอรี่ลดลง สอง ป้องกัน แผ่นธาตุ เสียหาย ถ้าน้ำในแบตเตอรี่ต่ำเกินไป แผ่น ตะกั่วภายในจะ โผล่พ้นน้ำกรด ทำให้แผ่นตะกั่ว เสื่อมเร็ว เกิดการกัดกร่อนและแบตเตอรี่จะหมดสภาพเร็ว สาม เพื่อรักษาสมดุลของน้ำกรด น้ำกลั่นเป็นน้ำที่บริสุทธิ์ไม่มีแร่ธาตุเจือปน ซึ่งสำคัญมากเพราะ น้ำที่ มีแร่ธาตุเช่นน้ำประปาอาจทำให้สารเจือปน ไปทำลายแผ่นธาตุ และลดประสิทธิภาพของแบต ทำไมถึงควรเติมน้ำกลั่น ตรวจสภาพรถทุกๆ หนึ่งถึงสาม เดือนนะครับ เติมเมื่อ ระดับน้ำต่ำกว่าขีด เติมตอนเครื่องเย็น หลังจากการชาร์จแบตเตอรี่จะดีที่สุด ถ้าไม่เติมจะทำให้เกิดอะไรขึ้นกับแบตเตอรี่ หนึ่ง ระบบน้ำ ต่ำ แผ่นธาตุจะเสียหาย สอง แบตเตอรี่เสื่อมเร็วใช้งานได้ไม่นาน สาม แบตอาจจะร้อนหรือเกิด การลัดวงจรภายใน สี่ เครื่องยนต์สตาร์ทติดยากหรือสตาร์ทไม่ติด ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะเริ่มการเติมน้ำกลั่นในแบตเตอรี่เลยนะครับ นี่ครับ เราก็เปิดฝาออกนะครับ ทุกฝาเลยนะครับ ครับเราก็ค่อยไล่เติมทีละรูนะครับ ให้มันถึงขีดนะครับ หลังจากนั้นเราก็เริ่มไล่ปิดฝา ให้ครบทุกตัวนะครับ ไม่ต้องปิดแน่นมากนะครับ พอตึงมือนะครับ ก็เช็คดูนะครับว่าฝาแน่นไหมครับ สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงนี้ครับขอบคุณครับ